การนะครับสวัสดีครับนะฮะสวัสดีกับพวกเรานะครับผมกูรูเอโต้ครับ
ได้สวัสดีค่ะ ใช่ค่ะ กับกูรูเฟิร์น
ครับวันนี้ก็พบกันเช่นเคยกับสตาร์ทอัพกูรูนะครับ
สตาร์ทอัพกูรูวันนี้มาเจอกันเราสองคนเราไม่ได้เจอมาประมาณเดือนนึงได้ปะ
ใช่ครับ นะเป็นการไลฟ์สดที่
ค่ะ
เอานะครับเนื้อหาสาระนะครับมา
ค่ะ มา
เรียกว่ามาเผื่อแผ่มาแบ่งปันนะครับให้กับพี่น้องที่ใช้นะครับเครื่องจักร
เพื่อแพรใช่ โฟล์คลิฟต์อยู่ ค่ะ
ประเภทนี้อยู่นะครับวันนี้ก็แน่นอน
เราอาจจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยแหละ
ใช่ครับวันนี้ก็แน่นอนมาพบกันในเนื้อหาของโฟล์คลิฟต์นะครับวันนี้ก็บ่าย3
ค่ะ ค่ะ
โมงกว่าๆแล้วนะครับนะวันนี้ก็วันที่
กากาแล้ว 18
18นะครับกุมภาพันธ์พศ
ค่ะ
2565นะครับนะ
ถูกต้องเมื่อวานเพิ่งโดนหวยกินเบง
ฮะ
เมื่อวานเพิ่งจะโดนหวยกินเบง
อ๋อนี่ยังช้ำอยู่ใช่ไหมครับนะฮะก็
ยังช้ำ ข้ามคืนข้ามวันก็จำได้
โอเคงั้นไม่เป็นไรวันนี้เรามีสาระนะครับ
ดีๆมาบอก
สาระดีๆสาระแปลกใหม่นะครับของ
ค่ะ ใช่ค่ะ
รถโฟล์คลิฟต์มาให้นะครับ
ถูกต้อง
วันนี้มีอะไรมาให้กับลูกค้าบ้างครับพี่เฟิร์น
วันนี้เรามีเกมมาเล่นเหมือนเดิมง่ายๆเราอยากแจก
ใช่ครับ ระหว่างไลฟ์นะ
ถูกต้องเอาคำถามที่แบบมีรางวัลก่อนเลย
ครับ
วันนี้เราจะแจกเสื้อยืดแบบนี้ให้กับลูกค้าท่านละ1รางวัลจำนวน2 ท่าน
หนึ่งรางวัลใช่ สองรางวัล
แต่กติกาง่ายๆ
สองรางวัลนะรางวัลละหนึ่งท่าน
ถูกต้องสองยังไงทำมือใหม่ดิ
สองรางวัล
อย่างเงี้ย
นะ
เราจะให้ลูกค้า
ไม่โป
เขาบอกว่าสำหรับคนที่เข้ามากดไลค์กดแชร์ให้เรา
ครับ
แล้วตอบเข้ามาว่าโฟล์คลิฟต์ของแชมป์เนี่ยที่เราจะรีวิวหรือเราจะอธิบายกันวันนี้
ครับ
เป็นยางลมหรือยางตันแบบง่ายๆเลย ตอบเข้ามาแค่ว่าตันหรือลมแค่นั้นก็ยังได้เลย
ใช่นะนี่เห็นไหมไอตอบอยู่สองข้อนะมันต้องถูกสักข้อนะ
มันต้องถูกสักข้อเนี่ยถูกต้อง เขาบอกว่าทายเข้ามาเลยว่าเป็นยางลมหรือยางตัน
โอเค นะครับผม
หนึ่งคือกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยกับสองทายเข้ามาว่ายางลมหรือยางตันแค่นั้นเอง
ใช่ครับ ใช่ ใช่ครับวันนี้อากาศดีนะก็เลยพามาเจอด้านหน้านะครับนะโอเคนะครับสำหรับวันนี้เนื้อหาสาระนะครับที่เราสองคนนะครับได้นำมาฝากให้กับพี่น้องที่ใช้นะครับหรือท่านผู้ประกอบการที่ใช้โฟล์คลิฟต์อยู่ก็แน่นอนนะครับ
ข้างหน้า ถูกต้องค่ะ ใช่ค่ะ โฟล์คลิฟต์อยู่ ถูกต้องค่ะ
อาจจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับวันนี้ก็จะมาพูดกันถึงอุบัติเหตุนะครับที่มันเกิดจากโฟล์คลิฟต์
ค่ะ ถูกต้อง ก็คือพวกนี้
แล้วเราจะมีมันสาเหตุมันเกิดจากอะไรแล้วเราจะมีวิธีป้องกันยังไงนะครับ
ถูกต้อง ถูกต้องคือ
นะวันนี้ก็จะแบ่งมาได้ประมาณสัก5ข้อใหญ่ๆนะครับนี่ที่เราจะเตรียมมานะครับ
ค่ะ ถูกต้องพวกนี้มันเป็นเครื่องจักรหนักมันต้องมีการเกิดอุบัติเหตุกันได้บ้าง
ใช่ครับนะ ครับผม
เพราะเราพวกนี้เราต้องมาแนะนำกัน
ก็ด้านหลังนะครับก็จะเป็นโฟล์คลิฟต์ตัวทั่วไปที่เราใช้กันอยู่แล้วนะครับ
ใช้งานกันจริงๆเลย
นะฮะของแชมป์ก็จะมีขนาด3ตันนะครับ 2.5 ตันนะฮะเสา 3เมตร4เมตร
ค่ะ ค่ะ
นะครับก็จะมีตัวสไลด์หลังคานะครับจะเป็นโครงเหล็กแบบนี้
อันนี้คือที่เรามีอยู่
นะครับนะที่ลูกค้าใช้งานก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เหมือนกัน
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับทีนี้เรามาดูนะครับในส่วนของเนื้อหานะครับ
ค่ะ ถูกต้อง
รายละเอียดนะครับเอาว่าในส่วนของข้อแรกนะครับนะที่จะเกิดอุบัติเหตุสำหรับการใช้งานโฟล์คลิฟต์ก็คือ1นะครับก็คือการเกิดอุบัติเหตุการตกจากโฟล์คลิฟต์
ข้อแรก อันนี้มันเป็นการเกิดอุบัติเหตุ ถูกต้อง อันนี้
โดนโฟล์คลิฟต์ทับอย่างเงี้ย
สิ่งที่เราพูดกันวันนี้คือมันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นจริงๆกับผู้ใช้
เกิดขึ้นจริงๆนะฮะขณะใช้งานนะครับเราต้องมาโฟกัสตรงนี้ลงไปนะครับ
ถูกต้องค่ะ ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะ
ข้อแรกนะครับผมยกตัวอย่างนะครับก็คือ1นะครับการเกิดอุบัติเหตุคือ
ค่ะ
คนงานตกจากโฟล์คลิฟต์
เขาบอกว่าเอ้ยตกได้ไงนั่งอยู่บนเบาะ
ตกจากโฟล์คลิฟต์นะครับโดนโฟล์คลิฟต์ทับ
ค่ะ ถูกต้อง
ผมบอกให้นะถ้า ถ้าเราโดนโฟล์คลิฟต์นี่ทับนะครับ
เห็นล้อเล็กๆอย่างเงี้ยนะ
เห็นล้อเล็กๆนะฮะน้ำหนักนะครับมากกว่า4 ตันนะครับผมใช่ครับ
เนี่ยนะ บอกหนักกว่ารถกระบะคันนึงอีก
ฮะ เหยียบไปนี่กระดูกแตกนะฮะเนื้อแตกเลย
เห็นล้อเล็กๆอย่างนี้ยังบอกชะล่าใจบอกเหมือนยางมอเตอร์ไซค์เหยียบมา
ใช่ครับ ครับผมอันนี้ก็คือข้อแรกนะครับ
ค่ะ
สาเหตุ นะครับสาเหตุสาระสำคัญสาเหตุของการตกโฟล์คลิฟต์นะครับหนึ่งเลยนะฮะก็คือผู้ที่ใช้งาน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เขาเรียกว่าผู้ใช้งานไม่ได้ใส่ใจได้ครับผม
ผู้ขับขี่นี่แหละ ค่ะ
ไม่ได้ใส่ใจในความปลอดภัย
เขาเรียกว่าประมาท
ประมาทนั่นเองนะครับอันนี้อันดับแรกเลยที่คือ
ใช่ค่ะ ค่ะ
หรืออาจจะระหว่างการใช้งานนะครับผู้ที่ไม่รู้คือบางทีมานั่งบ้างเล่นบ้างนะครับหน้าบนนี้นะครับนะแล้วไม่ได้รับการฝึกฝนมาก่อนนะครับนะก็คือ
โดดนั่ง ใช่ ใช่ค่ะ
สามารถพลัดตกลงไปได้
บางทีนั่งโหนปีนโหนกันไปด้วย
ถูกต้องครับอันนี้คือสาเหตุ
ค่ะ ใช่ค่ะ
หลักๆเลยนะครับที่ทำให้เกิดอันตรายที่เกิดมาจากโฟล์คลิฟต์ได้
ถูกต้อง
นะครับนะวิธีป้องกัน
มีวิธีป้องกัน
วิธีป้องกันหนึ่งนะครับ
นี่เลย ค่ะ
หนึ่งก็เราก็ต้องได้รับการ อบรมอย่างถูกต้องนะครับ
ถูกต้องทุกนี้เขาจะมีคอร์สอบรมเลยนะพี่เขามีคอร์สก่อนอบรมถูกต้องค่ะ
มีข้ออบรมการใช้งาน ถูกต้องครับ อบรมฝึกการใช้งานก่อนนะครับ
ใช่ค่ะ
จัดระเบียบจากตัวเราก่อนนะครับคือเวลาเราทำงานจริงๆก็คือหนึ่งเราก็ต้องระมัดระวังใช้ความระมัดระวังเป็นที่ตั้งนะครับมันไม่ใช่นั้นนะครับโอกาสพวกนี้มันพลาดขึ้นได้แน่นอนนะครับ
ถูกต้อง สำรวจตัวเองก่อน ถูกต้อง เขาเรียกว่าอุบัติเหตุเกิดได้ตลอด
ถูกต้องนะครับอันนี้คือสาเหตุที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุนะครับในการใช้โฟล์คลิฟต์นะหัวข้อที่2ใหญ่ๆนะครับที่เราจะฝากไว้นะครับที่จะทำให้เกิดอุบัติเหตุอันนี้อาจจะไม่ได้เกิดความเสียหายต่อบุคคลแต่อาจจะเกิดเสียหายต่อสิ่งของที่เราทำ
ใช่ค่ะ ค่ะ ถูกต้อง ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ สิ่งของ
นั่นก็คือสิ่งของตกนะครับในขณะที่เราใช้โฟล์คลิฟต์ในการยก
พวกนี้มันมีงาข้างหน้ามันจะมีงาเสียบ
ลักษณะการใช้งานคือเสียบและยกอยู่แล้ว
ถูกต้อง ยกขึ้นแล้วก็เคลื่อนย้ายบางพื้นที่เขาต้องมีการขยับตัวรถ
ใช่ครับ ถูกต้อง
ขยับรถขึ้นลงหรือเป็นการขยับตัวรถย้ายที่อีกของจากที่นี้ไปไว้อีกที่หนึ่ง
ใช่
ค่ะ
เสร็จแล้วนะครับ
ค่ะ
ข้อ2เนี่ยสาเหตุที่เกิดขึ้นได้
ค่ะ
นะสาเหตุที่เกิดขึ้นได้นะครับผมต้องแบบหันตามก่อนสาเหตุที่เกิดขึ้นได้นะ
ทำยังไงก็ได้หนูผอมอ่ะ
ฮะ <coughs> ที่ทำให้ของตกนะครับอันดับแรกคือการจัดเรียงสินค้า ที่
น้ำหนักมันไม่เท่ากันมันไม่ balance
เขาเรียกว่า มันไม่ทันนะครับมันไม่ balance กันนะครับ
ใช่ค่ะ
คือแน่นอน <coughs> การจัดการยกของในที่ลำดับขึ้น
ค่ะ
คือในแนวดิ่งที่เป็นความสูงเนี่ยนะครับนะก็ควรจะจัดเรียงสินค้าให้มีความเขาเรียกว่า
ค่ะ
balance หรือสม่ำเสมอกันนะครับขอบด้านซ้ายด้านขวาให้มันตรงกันหน่อย
ค่ะ แล้วที่สำคัญคือน้ำหนักต้องไม่เกินกับตัวรถเขาเรียกนะน้ำหนักของรถที่ยกได้
ใช่ครับนะครับ
ค่ะ คือไม่ใช่ว่ารถคันนี้ยกได้3 ตันแต่ไปยกของที่น้ำหนักเกิน4 ตัน3 ตันครึ่งอย่างเงี้ยก็มีผลเหมือนกัน
ใช่ครับ
เนี่ยคืออันตรายเลย
หรือ ยกนะครับด้วยความเร็วมากเกินไปนะหรือการหมุนการเลี้ยวนะครับด้วยความเร็วที่มากเกินไปนะครับ
หมุนที่เร็วเกินไป ค่ะ ถูกต้องค่ะ
สำหรับสินค้าพวกนี้นะครับก็จะทำให้
เกิดอันตรายได้ตลอด
เกิดอันตรายคือตกมาใส่คนได้หรือตกลงมาเนี่ยของที่เรายกเนี่ยนะครับเกิดความเสียหายได้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ได้ค่ะ
นะครับผม
อันนี้เดี๋ยวเรามาถามลูกค้ากันบ้างดีกว่าว่าลูกค้าคนไหนเนี่ยที่เคยใช้โฟล์คลิฟต์แล้วได้รับอุบัติเหตุจากการใช้โฟล์คลิฟต์บ้างมาแชร์ประสบการณ์กัน
ถ้าเคยกดหนึ่งอะไม่เคยกดสองอะ
ใช่เอาง่ายๆถ้าเคยกด1ไม่เคยกด2
จะได้ทักทายกันเข้ามานะครับ
จะได้แชร์ประสบการณ์กัน
บ่ายๆแก่ๆอย่างนี้นะลองดูเนี่ย
ใช่ค่ะ
มีไหมครับใครที่ใช้โฟล์คลิฟต์อยู่แล้ว ครับ
ใครเคยใช้โฟล์คลิฟต์แล้วเกิดอุบัติเหตุ
ใช่
แบบไหนก็ได้เล็กน้อยหรือหนักๆก็ได้ลองทักทายเข้ามาคุยกัน
ครับ เหมือนฝนนะเล็กน้อยถึงปานกลางเนี่ย
เล็กน้อยถึงปานกลาง
ไม่ใช่นะ นะครับใครที่นะเคยนะครับได้รับอุบัติเหตุจากการใช้โฟล์คลิฟต์มาทักทายกันมาถ้าใช้กด1นะครับไม่ใช่กด2นะครับผม
ใช่ค่ะ ถูกต้อง มาทักทายกันมาพูดคุยกันได้
ครับ อันนี้ก็เป็นสาระนะครับสำคัญสำคัญเลยนะ
ใช่ค่ะ อย่าลืมนะคะใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วย
ครับ ใช่แล้ว
มาทักทายเข้ามาวันนี้อากาศดีๆที่ไหนฝนตกไม่ตกกันบ้างมาแชร์ประสบการณ์กันได้
ครับ ใช่แล้วครับผม
พูดคุยกันเข้ามาได้ อย่าลืมนะคะเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยพูดคุยกันมาร่วมสนุกกันว่าลูกค้าท่านไหนมีประสบการณ์จากการเคยเกิดอุบัติเหตุจากการใช้โฟล์คลิฟต์บ้าง
ครับ ครับ
พิมพ์เข้ามาได้เลยว่าเคยหรือไม่เคยทักทายคุยเล่นกันหรือมีข้อสงสัยอะไรเกี่ยวกับตัวรถ
นะครับ ครับ ใช่
หรือการผ่อนการดาวน์การซื้อรถสามารถสอบถามเข้ามาได้เลย
เนี่ย ผมสรุปว่าวันนี้เราจะต้องหันตามกล้องตลอดนะฮะ
<laughs>
นะ นะ ได้ คนดูเลยนะ นะ อันนี้เป็นพ่อหมุนใช่ไหมเป็นพ่อหมุนเลยใช่ไหม
ทำยังไงก็ได้ให้หนูไม่ดำ <laughs> เพราะหมุนกล้องไงเดี๋ยวตอนเรามาต่อกัน
โอเค ก็ต่อไปในหัวข้อที่ 3นะครับเดี๋ยวอีกที
ค่ะ ที่ 3 บอกว่าของหัวข้อนี้เป็นเรื่องของการขาดการอบรม
ขาดการอบรมในการใช้นะครับซึ่งน้อยมากอันนี้ผมเชื่อว่า
ถูกต้อง
เชื่อว่าไม่ใช่ว่าขาดการอบรมน้อยนะแต่ผมเชื่อว่า คนที่ใช้รถโฟล์คในปัจจุบันเนี่ยนะครับ
ส่วนใหญ่ไม่ค่อยได้อบรม
ไม่ค่อยได้อบรม
คือแบบก็มันง่ายอะเนาะคือมันขึ้นแล้วมันขับได้เลย
ครับ ใช่ครับ
คือเขาแบบบุคคลส่วนใหญ่แม้แต่หนูเนี่ยหนูยังหัดขับที่นี่ได้เลยถูกปะ
ใช่ครับแต่ในระบบการ
คือหนูก็ไม่เคยผ่านการอบรมมาน่ะ
safety นะครับการใช้รถเครื่องจักรพวกนี้นะครับจะต้องมีใบผ่าน
การใช้จริงๆค่ะ
ในโรงงานก็คือต้องมีใบผ่านนะการอบรม
อ๋อคือเหมือนใบขับขี่เหมือนเราขี่รถธรรมดาเลยไหมพี่เหมือนตัวแทนใบขับขี่
ถูกต้องครับต้องมีการตรวจสอบการตรวจเช็คนะครับนะต้องรู้หลักนะครับไม่ว่าตลาดที่จะก้าวขึ้นไปนั่งนะครับหรือ
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
ชุดที่จะต้องใส่จริงๆนะครับนะ
ต้องใส่ในการทำงาน อ๋อแสดงว่าเขาต้องมีกระบวนการมี step ของเขาอยู่ว่ามันต้องทำยังไง
การอบรมนะครับสาเหตุก็คือแน่นอนก็คือต้องมาจากผู้ประกอบการและอันดับแรกนะครับคือต้องจัดอบรมหรือว่าให้ทางด้านผู้ที่มีความรู้นะครับมา
ค่ะ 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 มาจัดอบรมให้กับทางลูกน้อง
ครับมาแนะนำมาจัดอบรมให้นะครับนะอันดับแรกนะครับอันนี้คือสำคัญที่สุดเลยนะครับ
ค่ะ ถูกต้องค่ะ ถูกต้องอันนี้คือส่วนใหญ่อย่างที่พี่บอกอะส่วนใหญ่แล้วผู้ใช้งานส่วนใหญ่จะไม่ได้ผ่านการอบรมคือ
อบรมฝึกใช้งานใช่ครับเอายิ่งนานๆเก่าๆด้วยนะวืดเลยผมเห็นมา
ขึ้นได้ก็ไปแหละ เหยียบเลยนะ
ใช่ นะ
เหยียบบิดเหมือนมอเตอร์ไซค์
ได้ นะครับอันนี้
ถ้ายกล้อได้ยกไปแล้ว
โอ้โหสุดๆนะฮะวิ่งเป็นรถยนต์เลยนะฮะเสียงตุ้งกุ้งกุ้งกุ้งไปเนี่ยนะ
ลุยไปเลย
ไม่ใช่ว่าโรงงานอื่นโรงงานเราก็เคยได้ยินเหมือนกัน
เป็นเหมือนกันนะที่เราก็มี
นะ ใช่ครับนะ
บอกดีนะยกล้อไม่ได้ถ้ายกล้อได้ยกล้อโชว์ไปแล้ว
ประมาณนั้นนะนี่คือการอันดับแรกที่เราจะต้อง
ค่ะ
นะฝึกนะทำรอให้ชำนาญ
ค่ะ
แล้วก็คำนึงอยู่เสมอเรื่องความปลอดภัยนะครับเราก็จะเราได้นะครับวิธีแก้ไขนะครับตัวนี้ก็คืออย่างที่บอกนะครับคือจัดฝึกอบรมให้ได้ทุกสองคือชุด
ค่ะ
นะครับการแต่งกายให้มันเรียบร้อยนะครับ
การแต่งกาย คือพวกนี้เขาจะต้องมีชุดเหมือนเป็นรองเท้า safety เนาะพี่เป็นรองเท้า safety
เท้าเซฟ เสื้อ
มีหมวก
กระชับ
มีถุงมือ
ไม่มีสูงมีหมวก safety นะครับไม่ได้เอาตัวอย่างหมวก
ค่ะ พวกนี้คือมันเป็นเขาเรียกว่าเป็นความปลอดภัยอย่างหนึ่งที่เขาต้อง save ตัวเขาเอง
ใช่ ใช่เสียดายไม่ได้เอาหมวก safety มาให้ดูด้วย
ใช่ค่ะ
นะครับมีใครทักทายมาบ้างไหมครับนะใครที่เคยกด1ไม่เคยกด2นะครับนะรับอุบัติเหตุจากโฟล์คลิฟต์มีไหม
เข้ามาทักทายคุยกันได้นะคะลูกค้า
ใช่แล้ว เดี๋ยวนะฮะ
เดี๋ยวเรามาบอกช่องทางการติดต่อกันหน่อยพี่
ใช่ถ้าใครอยากจะเจอเรานะครับ
เพราะว่า
หลังจากดูนี้นะครับ
ถูกต้อง
มาดูคลิปเราไม่ทันนะ มาดูไลฟ์สดไม่ทันก็ไปเปิด
ใช่ค่ะ
YouTube ดูได้เลยนะครับ
ถูกต้องเนี่ยเขาบอกว่านอกจากสิ่งที่เรากำลังไลฟ์สดจาก Facebook ตัวเนี้ย
ครับ
ก็จะมีในเรื่องของ LINE แอดลูกค้าสามารถ add ไลน์เข้ามาได้เลย
อือฮึ
กับสิ่งที่พี่พูดเมื่อกี้ก็คือYouTube
ครับ
บางคนบอกว่าวันนี้ตอนที่เรากำลังไลฟ์อาจจะไม่ได้ว่างดูเรา
ครับ อ่าฮะ
ลูกค้าสามารถเข้าไปใน YouTube ไปดูไลฟ์สดตัวเนี้ยย้อนหลังได้เลย
ครับ อือฮึ
ตากล้องถอดรองเท้านะ
เฮ้ยขนาดได้เหรอ
ตากล้อง
นะ
ถอดรองเท้านะ
ก็แน่นอนแต่ถ้าดูสินค้าตัวอื่นกันนะครับ www.champthai.com นะครับ
ใช่ค่ะ
นะเข้าไปค้นหาเข้าไปดูเข้าไปหาข้อมูลของพวกเราได้นะแต่ต้องการสาระดีๆก็ไปดูใน
ค่ะ
YouTube ก็จะมี
ถูกต้อง
รายการไลฟ์สดแบบ Startup Guru ให้กับทุกท่านได้นะก็มีสาระบ้างเล็กบ้างใหญ่บ้างนะครับ
ค่ะ
ที่เราเคยทำนะครับ
มีสาระบ้างไม่มีสาระบ้างก็มาดูกัน
ครับแล้วมากันในส่วนของข้อที่ 4 แล้วนะครับ
เรื่องข้อที่4ในเรื่องของการปิดกั้นการมองเห็น
นะครับคือการปิดกั้นการมองเห็น นะครับอะไรคือการปิดกั้นมองเห็นเดี๋ยวอธิบายก่อนนะครับนะสาเหตุที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุนะครับเรียกว่าการปิดกั้นการมองเห็นก็คือพูดง่ายๆคือการบดบังทัศนวิสัยในการมองเห็นนั่นเองนะครับขณะใช้งาน
ค่ะ เดี๋ยวคนบอกว่าปิดตาหรือเปล่า ไม่ใช่นะ ค่ะ ก็คือเวลายกสินค้าแหละ
ถ้าเป็นรถยนต์ทั่วไปอย่างนี้ใช่ไหม
ค่ะ จ้ะ
เราขับไปนะครับบางคนนี่ติดอะไรอ่ะ
สติกเกอร์เหรอ
ตุ้งติ้งมั่งอะไรห้อยพระนะคะ
อ๋อเขาเรียกสิ่งอำนวยความสะดวกเขาเรียกสิ่งสวยงามของเรา
ใช่หลวงพ่อบ้างนะฮะบางที2 วัด 3 วัดไม่พอนะผมอันนี้ผมเตือน
มาเป็นพวงเลย
ไปถึงลูกค้าที่ใช้ในส่วนของรถยนต์ด้วย
ค่ะ
นะครับบางทีนับถือมากนะพวงมาลัย7 พวงนะฮะ9 พวง
หนาตึบเลยนะ
นะที่หน้ารถก็ต้องระวังนะครับเพราะว่าเวลาเรามองเนี่ยนะครับบางทีนะ
สายตาเรา
ความปลอดภัยนะหางตาเราเนี่ยนะครับมันถูกบดบังเนี่ยนะครับบางทีรถที่มันแซงขึ้นมาในระยะกระชั้นชิดมันก็ไม่เห็นนะครับ
ค่ะ อ๋อเรามองไม่เห็น
เช่นเดียวกับโฟล์คลิฟต์นะครับสาเหตุที่มันจะเกิดขึ้นได้นะครับก็คือ1การบรรทุกของที่มีความสูง
ค่ะ ค่ะ ก็คือเวลาเรายกของก็แหละอืม
ครับความสูงมากเกินไป
ค่ะ
นะครับความสูงมากเกินไปหรือ อย่างเช่นนะครับมีคนมานั่งข้างๆเราอย่างเงี้ยนะ
เรามองไม่เห็น
ใช่ครับก็คือไม่ควรอันนี้คือสิ่งที่ไม่ควรนะครับการบรรทุกมากเกินไปสูงเกินไปนะครับก็ควรต้องระวัง
ค่ะ ถูกต้องค่ะ พวกนี้การเกิดอันตรายได้ทั้งหมดเลย
ใช่ครับอันดับ3คือ
ค่ะ
บางโรงงานที่มันมีการใช้รถ 2-3 คันนะครับนะ
อ๋อแสดงว่าเป็นการแบบขับขี่สวนกัน
ใช่ครับในพื้นที่ที่มันแคบๆเนี่ยมันจะมีทางเส้นของเขาเนี่ยบางทีมันเกิดการขี่สวนกันได้
ค่ะ อ๋อเขาเรียกว่ามีเลนของมันอยู่
ถูกต้องครับนะอันนี้ก็คือควรต้องระวังไว้ด้วยนะครับว่ามันจะเกิดอุบัติเหตุในส่วนของการบดบังทัศนวิถีในการวิ่งได้อย่าขับเร็วเกินไปด้วย
ค่ะ เฉี่ยวชนได้ ค่ะ ถูกต้องค่ะ
นะบางทีใช้ความเร็วมากเกินไปเนี่ยไม่ทันได้มองเลยนะมันโดนก่อนแล้วนะครับชนตุ้มไปเรียบร้อยเลยนะครับนะ
รถพวกนี้เนี่ยไม่ได้เหมือนมอเตอร์ไซค์แล้วพี่
โอ้โหรับรอง
มีงาน
ผมเคยเห็นคนโดนเหยียบมากระตาแล้วนะครับนะน้ำหนักก็ใช่ครับแตกเลยฮะเท้านี่แตกตู้แบบเป็นลูกโป่งเลย
โฟล์คลิฟต์เนี่ยนะพี่ เหมือนเหยียบมดเลย
ถูกต้องนะฮะ สาเหตุนะอย่างที่บอกไปแล้วนะครับทีนี้การป้องกัน
ค่ะ ถูกต้อง
นะครับบอกเอ๊ะก็ของแล้วมันเบามันยกได้ตั้งเยอะตั้งแยะโอเค ยกได้
บางคนบอกมันเบาอย่างที่พี่บอกอะ
นะครับยกได้แต่การจัดเรียงของสินค้าควรจะให้มีเขาเรียกว่าให้มันเหลือช่องในการมองเห็นนะครับ
ให้มันเหลือช่องมองเห็น ค่ะ
อาจจะบรรทุกในแนวราบนะครับยก
ใช่ค่ะ แค่ให้มันลอยจากพื้น
ขึ้นจากพื้น ให้มันลอยเพื่อที่จะเคลื่อนตัวไปได้นะครับโดยที่ไม่ได้มองเหนือหรือการวางเนี่ยเราก็ต้องดูระดับชั้นในการวางนะครับว่ามันเราสามารถมองเห็น
ค่ะ ค่ะ ถูกต้อง มองเห็นหรือเปล่า
นะครับในส่วนของชั้นในการวางหรือไม่
ค่ะ ใช่ค่ะแล้วเวลาลงเวลาเลี้ยวเวลาบรรทุกของเนี่ยคือก็ต้องใช้ความช้าให้มันลดลง
นะครับ ลดความเร็วลง
ถูกต้อง
นะครับหรือนะครับอย่างที่ผมบอกเมื่อสักครู่ถ้าเกิดเราใช้รถหลายๆคันนะครับใช้พื้นที่ในการสวนทางกันเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ควรติดเป็นกระจก เขาเรียกว่ากระจกอะไรนะ
กระจกอย่างเงี้ยนะมองข้างอย่างเงี้ยป่ะ
ผมเรียกว่ากระจกนูนแล้วกันนะครับมันเป็นนูนที่มันสามารถเห็นอีกฝั่งหนึ่งได้เลยนะครับเรามองไม่เราเห็นอีกฝั่งได้เลยนะครับตัวเนี้ยนะครับเวลามันเกิดการสวนหรือว่าเราสังเกตแล้วรถอีกฝั่งหนึ่งมาเนี่ยนะครับมันก็มองเห็นก่อนนะพูดง่ายๆนะครับก็เกิดความระมัดระวังมากขึ้น
กระจกนูน อ๋อมองสะท้อนกว้างๆได้ ค่ะ ค่ะ ถูกต้อง คือมันจะได้ไม่เกิดอุบัติเหตุ
นะ ครับหรือว่าอย่างโรงงานใหญ่ๆเลยเขาก็กำหนดเส้นทางในการวิ่งของแต่ละรถเลย
ค่ะ เขาจะมีเลนของเขา
เขามีเลนเลยเขาทำสีทำแถบสีเลยนะแต่ว่า
ถูกต้อง อ๋ อ
นะครับถ้าเป็นร้านวัสดุทั่วไปร้านเล็กๆที่ใช้นะครับไม่ว่าจะเป็นรถเก่ารถใหม่นะบางคนเขาก็ต้องเขาเรียกว่า
ไม่ได้ประจำเส้นทางเนี้ย
ต้องระวังหน่อยนะเพราะว่ามันไม่ได้มีขนาดใหญ่ขนาดนั้นนะครับเป็นพื้นที่เล็กๆที่เราขนของแต่
ใช่ค่ะ ไม่ได้มีเส้นทางบอกค่ะ ก็คือพูดง่ายๆว่าวิ่งเขาวิ่งสามารถวิ่งได้ทั่วแหละ
น่าใช่ครับน่า
ค่ะ เดี๋ยวเรามาคุยกับลูกค้ากันหน่อยพี่ว่าเดี๋ยวอันนี้เป็นคำถามแค่แบบร่วมสนุกกันสนุกสนุก
ครับ ว่า
เขาบอกว่าลูกค้าเนี่ยมีวิธีการป้องกันการเกิดอุบัติเหตุจากโฟล์คลิฟต์อย่างไรบ้าง
อือหือ
อันนี้ก็คือเหมือนเป็นการแชร์ประสบการณ์กัน
อืม
ว่าสำหรับคนที่เคยใช้เนี่ยเขาต้องมีวิธีหรือมีเขาเรียกอะไรมีเทคนิคของเขาอยู่ว่าเขาจะป้องกันการเกิดอุบัติเหตุได้ยังไง
อ่า ใช่ ครับทำยังไงบ้าง
ค่ะ
นะ จัดการยังไงบ้าง
ทักทายเข้ามาได้
คุณเจมส์ตอนนี้นะครับ 5,000 คนดู
ใครมีเทคนิคยังไงสามารถเข้ามาพูดคุยกันได้เลย
ใช่ครับ
แล้วก็เหมือนเป็นการแชร์ประสบการณ์กันเพราะจริงๆเราเป็นเขาเรียกเราเป็นผู้ขายเราไม่ใช่ผู้ใช้อะบางทีบางสิ่งบางอย่างเราก็ไม่เคยเจอเหมือนผู้ใช้จริงๆ
ถั่วต้วม อ่าฮะ อ่า อ่าฮะ ทักทายกันเข้ามานะครับ
ค่ะ
บ่ายแก่แก่ตรงนี้นะ
บ่ายแก่ๆแล้วใช่ไหมฝนแบบโปรยๆไงมันมาที่ต้องให้ได้อย่างนี้นะ
ฮะ
บรรยากาศอะ
โอ้โห มันผมพูดตรงๆนะไลฟ์นอนโชว์ได้ไหมแบบ นะ
นอนโชว์ไปเลยดีกว่า
ไลฟ์เรื่องนอนโชว์ได้ไหมครับนะฮะ
นอนคุยกันไปเลย
โอเคมาในส่วนของ สาเหตุข้อที่5 นะครับข้อสุดท้ายนะครับของ
ข้อที่5 เนี่ยเป็นข้อสุดท้ายแล้ว ค่ะ
การเกิดอุบัติเหตุที่เรายกเป็นตัวอย่างใหญ่ๆมานะครับตั้งแต่ต้นตั้งแต่ข้อ1ก็คือ
ถูกต้อง ค่ะ
นะสาเหตุที่เกิดจาก คนนะครับ
ถูกต้อง
นะครับความ ไม่ระมัดระวังในการขับขี่นะครับข้อ2คือการ
ค่ะ
จัดวางสิ่งของนะครับ
ค่ะ
ที่ไม่ได้ขนาดนะครับการอบรมนะครับ
จ้ะ การอบรม
นะครับหรือว่าจะเป็นการป้อง
การปิด บังบดบังการมองเห็น
กบฏบัง การมองเห็นนะครับ
ค่ะ
มาถึงในข้อที่5นะครับที่เราสรุปออกมาเขาเนี่ย
ถูกต้องข้อนี้ จริงๆข้อนี้สำคัญเหมือนกันนะ
ข้อนี้สำคัญครับ
เขาบอกว่าข้อนี้ข้อที่5เขาบอกว่ารถโฟล์คลิฟต์เนี่ยเขาบอกว่ามีการชำรุดเสียหายหรือเปล่า
นะครับการชำรุดเสียหายมันมี2กรณีใหญ่ๆ
จ้ะ
นะคือ อันดับแรกนะแน่นอนมันยังไม่เสียหายที่เราเลย <laughs> ซื้อมาก็พี่ซื้อรถเก่ามาแล้ว
ถูกอันนี้คือลูกค้าหลายๆคนที่เขาชอบ
นะ นี่ก็อยากให้ตระหนักหน่อยตระหนักนะเพราะเราขายรถใหม่แฮ่ไม่ใช่
ถูกต้อง ถูกต้องเรามีประกันไง
นะ ใช่ <laughs> นะครับก็คือลูกค้าที่นะครับเขาเรียกว่าลูกค้าที่ซื้อเป็นมือสองมานะฮะก็ใส่ใจมานิดนึง
ค่ะ พวกนี้บางทีเขาเรียกอะไรตาดีได้ตาร้ายก็เสียเพราะว่าพวกนี้เราไม่รู้ว่าคนเดิมเขาใช้งานกันมายังไง
นะ ถูกต้องครับ เนี่ย
เราเอามาใช้ต่อเราจะต้องบำรุงรักษาต่อไหม
ครับ
หรือว่าเราจะต้องมาซ่อมแซมอะไรหรือเปล่านี่แหละคือปัญหา
ครับ ก็คือเนี่ยอย่างโครงสร้างพวกนี้นะครับ
ค่ะ
ถ้าเป็นรถใหม่เลยนะแน่นอนความแข็งแรงมันก็จะมีมากกว่านะครับ
เนี่ยพวกนี้ ค่ะ
นะมันออกนะครับแบบในการบูมหรือว่าโครงเหล็กที่รับน้ำหนักนะครับพวกนี้
เหล็กพวกนี้เขามีไว้ทำอะไรพี่
เอาพวกนี้ป้องกันเลยนะครับ
อันนี้คือการของตกใส่แล้วเหรอพี่
นะ ใช่ครับทางของใหญ่จะคงจะต้องเป็นชิ้นใหญ่หน่อยนะ
อ๋อ ค่ะอันนี้เรารูเล็กมันก็ลอดรู
ชิ้น ใช่ครับถ้าเล็กก็ต้องระวังแต่ว่าทำไมเขาต้องเป็นตะแกรงนี่คือทัศนวิสัยในการมองเห็นนั่นเอง
ค่ะ อ๋อเวลายกของก็คือจะได้เงยหน้ามองได้
เคยเห็นนะพวกลิฟต์บางที่เขาไม่มีทั้งบนและเรียบร้อยแล้วนะฮะอันนั้นนั่นคือ
ค่ะ อันตราย
สิ่งที่ชำรุดของตัวโฟล์คลิฟต์คือโฟล์คลิฟต์ที่ถูกต้องถูกแล้วจริงๆคือมันจะต้อง
ค่ะ ค่ะ ต้องมีโค้งอย่างนี้
มีเขาเรียกตัว roll bar ตัวนี้ที่ป้องกันนะครับนะการพลิกคว่ำหรือป้องกันสิ่งของที่มันตกใส่นะครับจากที่สูงได้นะครับ
ค่ะ จ้ะ อ๋อหนูถึงว่าทำไมเขาต้องมีรูตะแกรงทำไมไม่ทำเป็นหลังคาเหมือนรถอื่นๆ
จุดจับยึดต่างๆนะครับต้องอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์แข็งแรงเรียบร้อยนะไม่เกิดสนิมนะครับนะจุดพวกนี้นะครับถ้ามันเกิดบางทีบางคนไม่ได้ดูเลยใช้ไปเรื่อยๆจนน็อตเนี่ยคลายแทบจะหลุดแล้วพอเราใช้งานจริงๆ
ค่ะ น็อตพวกนี้เราสามารถดูได้นะ
ใช่ฮะถ้ามันใช้งานจริงๆมันเกิดหลุดขึ้นมาเนี่ยนะฮะ
อันตรายมากๆเลย
แล้วก็พวกบ่าของงาพวกนี้นะที่เราจะต้องดู
อ๋อเขาจะมีน็อตอยู่
นะครับ งาตัวนี้คือตัวที่รับน้ำหนักเลยล่ะพูดง่ายๆนะครับมันก็จะมีเขี้ยว มีเขี้ยวที่มันเข้ากับตัวสลักพวกนี้นะครับนะซึ่งมันออกแบบมาคือ safe อยู่แล้วแหละแต่ถ้าเรานานๆเราใช้เป็นนานๆเราไม่ได้ตรวจเช็คเลยพวกน็อตที่มันคลายออกนะทำให้เขี้ยวนี่มันหลุดได้ นะครับนะมันจะให้เกิดอุบัติเหตุได้แน่นอนนะครับ
อ๋อพวกนี้คือเราก็สามารถดูแลเบื้องต้นของเราได้คือขันน็อตได้
แต่น็อตได้ครับดูตรวจเช็คได้นะมันใส่
ปกติ
เขาเรียกว่าเขี้ยวเนี่ยมันลงล็อกหรือยังบางคนขยับงาให้มันกว้างมันแคบไง
ค่ะ อ๋อ
แต่ตัวเขี้ยวเนี่ยมันยังไม่ลงล็อกลงบ่ามัน
ค่ะ
นะครับลงล็อกลงบ่ามันก็ทำให้เกิด
ค่ะ
หลุดร่วงลงมาอุบัติเหตุได้
พวกนี้เป็นอันตรายได้หมดเลย
ใช่ครับ เครื่องยนต์นะครับเครื่องยนต์นะไม่ว่าจะเป็นสายพานเป็นอะไรก็แล้วแต่นะครับ
ค่ะ
มันอยู่ในสภาพที่เรียบร้อยไหมนะครับถ้ามันไม่เรียบร้อยก็ต้องตรวจเช็คเปลี่ยนมันซะตามระยะ
ก็คือเหมือนเป็นการตรวจเช็คเบื้องต้นแหละก่อนที่เราจะใช้งาน
ครับบางทีมันทนจริงๆนะแต่พอนะครับพอใช้งานไปเราไม่รู้นะครับ มันเกิดความเสียหายเกิดขาดเกิดรั่วเกิดซึม
ค่ะ ค่ะ
บางคนเดี๋ยวนี้สมัยนี้ บางท่านนะครับน้ำมันแพงแบบเนี้ยเขาเอาไปต่อแก๊สด้วยนะ
อ๋อไปเปลี่ยนเป็นแก๊สด้วย
ไปต่อเป็นแก๊ส
คือดัดพูดง่ายๆว่าดัดแปลงสภาพ
แปรสภาพเลยนะแต่ถ้าเป็นรถใหม่ๆปัจจุบันก็จะมีเรื่องของตัว
ค่ะ
LPG มาให้พร้อมเลยแต่ว่านะครับบางเจ้าเนี่ยเขาก็ ไปต่อเองนะไปต่อเองก็แน่นอนนะถ้า
พวกนี้ถือว่าดัดแปลงสภาพรถอันตรายนะพี่
ดัดแปลงสภาพรถเสร็จแล้วก็ต้องดูนะครับต้องดูว่าหนึ่งคือเฮ้ยมันรั่วมันซึมมันชำรุดตรงไหนไหมนะครับต้องบัตรตรวจเช็คเลยนะครับ
ค่ะ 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 ค่ะ
นะ แจ๊ะบึ้มขึ้นมา
ระเบิด
เรียบร้อยครับ
นี่เขาระเบิดเวลาเลย
นะฮะ
<laughs> ของระเบิดเวลาทำงานเลยเนี่ย
ครับผม ใช่แล้ว
แล้วบอกว่าต่อไปเดี๋ยวเรามาดูเขาบอกว่าเดี๋ยวเราจะมาแนะนำเรื่องของอุปกรณ์ safety
ครับ
ในการใช้งานของรถโฟล์คลิฟต์กัน เขาบอกส่วนใหญ่รถโฟล์คลิฟต์เนี่ยสิ่งที่มันมีมาที่เราเห็นแบบด้วยสายตาเราเลยเนี่ยก็จะมีแบบนี้เลย
ได้ครับ
เขาก็จะมีเข็มขัดนิรภัยตัวนี้มากับเบาะที่นั่ง
นะฮะ
วันนี้ฝนตกอาจจะมีน้ำขังๆนิดนึง
<laughs> นี่เดี๋ยวดูให้ดู
<laughs> พอดีฝนตก
อาจิบึด
อันนี้ก็จะเป็นเข็มขัดตัวนี้
อาจิบึดอาจิบึดนะฮะ
เขาเป็นเข็มขัด safety ที่ติดมากับตัวรถ
ใช่เพื่อป้องกันเวลาเราหมุนเวลาเราเลี้ยวเร็วๆนะครับมันจะ
สมควรจะต้องมี ค่ะ
อย่างที่บอกเมื่อกี้ไม่ให้เลี้ยงเร็วแล้ว
อย่างข้อแรกที่เราบอกว่าอะไรนะการป้องกันการตกจากรถ
นะ ควรต้องระวังนะครับการลื่นถลายลื่นร่วงจากรถนะฮะ safety เขาก็จะมีเข็มขัด
ค่ะ ค่ะ
safety ตัวนี้อยู่นะครับ
ตัวนี้สามารถใช้งานได้เพื่อป้องกันอันตราย
ใช่ ถูกต้อง
อะไรนะพี่
รัดเอวไว้นะ
ใช่ครับมัดเอวไว้ถ้าไม่มีก็เอาเชือกมัดไว้
ครับ แล้วก็
<laughs> หาเชือกฟอสักเส้นหนึ่ง
รองเท้า
รองเท้าไม่ใช่รองเท้าอย่างเราอย่างนี้ไม่ใช่นะ
ควรจะเป็นรองเท้า เป็นหัวเหล็กนะครับเป็นรองเท้าเขาเรียกรองเท้า
หัวเหล็ก
safety หัวเหล็กนะครับ
ค่ะ
ข้อ อีกตัวหนึ่งก็คือหมวก
หมวกถูกต้อง
ที่จะต้องมีนะ
คือหมวกเขาก็จะเป็นส่วนใหญ่ก็จะเป็นเหลืองๆส้มๆมานะที่เขาใส่กัน
ก็เนี่ยอย่างที่เห็นนะ มันจะเป็นโครงที่มองเห็นอย่างนี้นะครับแต่ว่าส่วนของอิฐเอิดมันร่วงใส่ได้เหมือนเดิมหินร่วงใส่ได้นะ
ค่ะ พวกนี้รูมันมีรูอยู่
ใช่ครับใส่หมวกใส่
ค่ะ
safety ป้องกันซะนะครับนะ
อันนี้ก็จะเป็นแบบเขาเรียกคร่าวๆการเกิดอุบัติเหตุก็คือการป้องกันคร่าวๆที่เราเอามาแนะนำกันในวันนี้
ฮะ อันนี้คือหัวข้อใหญ่ๆหลักๆที่เจอกันมามากนะครับในส่วนของตัวโฟล์คลิฟต์นะครับที่เวลาใช้งานแล้วมันเกิดอุบัติเหตุอะไรได้บ้างนะครับก็เล่าให้ฟังนะครับให้เจอกัน
ค่ะ ใช่ค่ะ ถูกต้อง เพราะว่าพวกนี้มันเป็นบางสิ่งบางอย่างอย่างที่พี่บอกพี่เองก็เคยเห็นมาแล้วเนาะ
นะครับ ใช่
แต่วันนี้เราก็แบบบางทีไปเห็นแบบประสบการณ์หลายๆอย่าง
ผมเห็นกระตาแล้ว นะครับ ใครที่ยังไม่เคยเห็น นะครับหรือว่าเจอมาแล้ว
จะบอกว่าให้ลองทำก็ไม่ได้เนาะ
มาทักมาหน่อย
<laughs> ลองไป
นะ
search ดูใน Google มีเยอะแยะเลย ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยถ้าเดี๋ยวเราจะมาใกล้ถึงเวลาที่เราจะเฉลยกันแล้ว
ครับผม
เพราะว่าเดี๋ยววันนี้เราจะมีเสื้อมาแจก ก็จะเป็นเสื้อแบบนี้ ให้เวลาสัก2 นาทีนะพี่นาที2 นาทีให้ลูกค้าเข้ามากดไลค์กดแชร์กันก่อน
ได้ครับ ได้ ทักเข้ามาครับใครที่ใช้โฟล์คลิฟต์อยู่
ถูกต้อง
นะครับใครที่เคยเกิดอุบัติเหตุจากโฟล์คลิฟต์นะเคยกด1ไม่เคยกด2นะครับเข้ามาทักทายกับเราได้
เข้ามาทายเข้ามาเลย ใช่ค่ะ เข้ามาทักทายกันได้
นะ
คือบางคนบอกว่าไม่รู้อะขี้เกียจไม่รู้พูดอะไรก็สติกเกอร์อะไรก็มาเลย
ทักกันมาได้ทักกันมาได้ครับ
ถูกต้อง อย่าลืมนะคะใครเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ทายเข้ามาว่าโฟล์คลิฟต์ของเราเนี่ยเป็นแบบล้อยางตันหรือลม
ครับ อือหือ
ตอบมาแค่2อย่างลมหรือตันจะตอบคนเดียว2อันเลยก็ได้แล้วแต่
ใช่ถ้าใครทายผิดนี่ก็นะ
<laughs>
วัดดวงเอา
นะไง
นะจ๊ะ
เพราะเดี๋ยวเราจะมาเฉลยกันแล้วนะคะลูกค้า
รอผู้ชมหน่อยฮะทักทายนะฮะโอเค
ค่ะ อย่าลืมช่องทางการติดต่อของเราด้วยนะคะใครที่ไม่รู้จะติดต่อเราช่องทางไหน
ครับ ครับ
ก็นี่เลยหนึ่งช่องทางที่เรากำลังไลฟ์สดกันอยู่ตอนนี้ก็คือใน Facebook
อือหือ
กับช่องทางที่2ก็คือจะเป็นในเรื่องของ LINE แอด
ครับ
แล้วก็ช่องทางที่3ก็จะเป็นในส่วนของ YouTube บางคนบอกว่า
ครับ
ยังกำลังตัดสินใจซื้อยังไม่ได้จะซื้อตอนนี้หรอกแต่อาจจะใช้ปีหน้าหรือปีนู้นก็ไม่รู้แหละ
อ่าฮะ ครับ
ดูเป็นวิดีโอเป็นข้อมูลไว้ก่อน
ครับ
สามารถเข้าไปดูใน YouTube ได้เลยในนั้นจะมีวิดีโอการสอนการใช้งานก็มี
อือหือ
ไลฟ์สดที่เรากำลังไลฟ์นี้เราก็จะเป็นลงไว้ใน YouTube สำหรับลูกค้าที่ไม่ได้มาดูเราตอนนี้ แล้วก็จะมีในเรื่องของเคล็ดลับพารวยหรือมีการเทคนิคการใช้รถต่างๆก็จะอยู่ใน YouTube มี
ใช่แล้ว
แล้วก็หรือถ้าหากว่าใครขี้เกียจแบบว่าไม่ชอบเขาเรียกไม่ถนัดในเรื่องของออนไลน์สามารถโทรเข้ามาได้เลยที่ 056-221-555 เราเปิดทำการตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันเสาร์เวลา 8 โมงถึง 5 โมงเย็นค่ะ เรามาเฉลยกันเลยไหมพี่
ได้เลยครับพี่เฟิร์นจัดไป
ได้ค่ะ เดี๋ยวนี้คำถามของเราก็คือเขาบอกว่ารถโฟล์คลิฟต์ของแชมป์เราเนี่ยทุกคันเนี่ยทุกคันเลยนะพูดง่ายๆทุกคันเลยเป็นล้อยางตันหรือล้อยางลมอันนี้เราเฉลยว่าของเราเป็นล้อยางตันทั้งหมด
ครับ
ตัวนี้สามารถเขาเรียกร้านที่เขารับซื้อของเก่าเนี่ยเขาก็ซื้อใช้ได้ใช้งานได้ไม่รั่ว
อือหือ
ไม่ซึมอันนี้รับประกันได้เพราะเป็นยางตัน อันนี้เนี่ยถ้าหากว่ามีลูกค้าท่านใดตอบถูกเดี๋ยวจะมีแอดมินเขาทักกลับไปเพื่อที่จะ ขอที่อยู่จัดส่งเสื้อตัวนี้ไปให้
แน่นอนนะครับอันนี้คือในส่วนสาระนะครับที่พวกเรา
ค่ะ
นำมาฝากนะครับให้กับ
มาฝากกันวันนี้
เพื่อนพี่น้องหรือครับหรือท่านผู้ประกอบการที่
ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้ได้ใช้โฟล์คลิฟต์อยู่นะครับก็ให้ระมัดระวังกันมากขึ้นนะครับอุบัติเหตุเกิดได้ตลอดเวลา
ค่ะ ค่ะ ถูกต้อง
นะต่อให้เรา safety ขนาดไหนก็
เล็กๆน้อยๆ
ความระมัดระวังนะครับการเตือนตัวเองอยู่เสมอนั่นก็คือสิ่งสำคัญอยู่แล้ว
ค่ะ ถูกต้อง ถูกต้องแต่สิ่งสำคัญอันดับแรกเลยเนี่ยมันคือมันต้องเป็นในเรื่องของความพร้อมของร่างกายตัวเองคือเราเช็คเราได้อยู่แล้วตัวเราเนาะว่าวันนี้เราพร้อมหรือเปล่า
นะครับ ถูก นะครับบางที
อันตรายเนี่ยมันตั้งแต่เล็กๆน้อยๆไปจนถึงเรื่องของชีวิตเลยนะ
บางคนควบกะนะนอนเที่ยงคืนตีหนึ่ง
ค่ะ นอนน้อยแต่นอนหน้านะ
นอนน้อยไม่ใช่นอนตีหนึ่งนะฮะตื่นตีสี่อย่างเงี้ยนะฮะนอน3 ชั่วโมงนะฮะเช้ามาทำงานเย็นต่ออีก
ค่ะ ต่ออีก
บึกบึกบึกนะ โอเคนะครับอันนี้ก็ขอบคุณนะครับ
อันตรายนะ
วันนี้ใครที่นะครับเข้ามา
ค่ะ
ชมหรือว่าจากหลังจากนี้ก็แน่นอนนะครับในส่วนของ
ค่ะ ค่ะ
YouTube นะครับรถ
ค่ะ
โฟล์คลิฟท์แชมป์ก็เข้าไปดูกันได้พิมพ์เข้าไปเลยนะครับก็จะเจอสาระดีๆจากพวกเราอย่างนี้แน่นอนนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็สำหรับวันนี้
เดี๋ยวเฟิร์นกับพี่เอ
ผม นะครับดีเจโต้นะครับแล้วก็น้องเฟิร์นก็ต้อง
ถูกต้องค่ะ ค่ะ
ฝากไว้ด้วยกับรถแชมป์
ตกลิฟต์แบบนี้เลย
นะครับโฟล์คลิฟท์แชมป์นะครับสอบถามกับพวกเราได้นะตามช่องทางการติดต่ออย่างที่แจ้งเอาไว้
ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับนะแล้วก็แน่นอนพี่น้องภาคอีสานก็ชุมแพ
ชุมแพสาขาอำเภอชุมแพขอนแก่น
นะครับ สาขาอำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่นนะครับ
ค่ะ
ไปดูกันได้นะครับสำนักงานใหญ่นะครับบริษัททัพทวีนะครับตัวแทนจำหน่ายรถแชมป์
ค่ะ ค่ะ
นะครับวันนี้เราสองคนก็ต้อง
เราสองคนต้องลาไปก่อน
ลาก่อนนะครับสวัสดีครั
สวัสดีค่ะ
บ